ก็สวัสดีคุณผู้ชมชาว Minecraft กันอีกแล้วนะครับผมนะ ซึ่งในคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่แบบว่า อาจจะเป็นแบบคลิปข่าวดีสำหรับคนแบบมือถือที่แบบไม่แรงเนาะ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็ได้แบบไปหา shader มาแล้วครับผมนะนี่ ซึ่งก็เป็น shader แบบเวอร์ชันล่าสุด หนึ่งจุดสองศูนย์ เนาะ คือผมอยากจะบอกว่า shader ที่ผมกำลังเล่นตัวนี้อยู่อะคือ มันลื่นมากแบบ โอ้โห เรียกได้ว่ามือถือสเปคต่ำนี้น่าจะชอบแล้วแบบ โอ้โห มัน มันไม่ มันไม่ค่อย lag เนาะ แต่แบบมันลื่นจัดๆเลยอะ คืออันนี้คือผมแบบยังไงเดี๋ยว <laughs> จะพูดเลยทำไมอะ คือผมทั้งเปิด render เยอะไม่พอแล้วแบบ คือมันยังสวยอีกเนาะ ซึ่งถ้าหากเรามาดูอย่างต้นไม้นี่คือคุณผู้ชมจะ อ่า คุณผู้ชมให้สังเกตดีนะ คือใบไม้เนี่ย ใบไม้ของเขาเนี่ย คือมันสามารถขยับได้เนาะ นี่ ก็ ก็ถือว่าเป็นข้อดีอีกแบบเนาะ คือใบไม้สามารถขยับได้ แล้วต้นนี้ล่ะขยับได้ไหม ก็น่าจะขยับได้ทุกต้นเนาะ ไม่ใช่แต่เพียงใบไม้ที่ขยับได้เนาะ ก็ยังมี อ่า นี่นะผมนะ เขาเรียกว่าเป็นหญ้าเนาะ หญ้าก็สามารถขยับได้ แล้วต้นอ้อยล่ะ อ้อยขยับได้ไหม อ้อยก็ขยับได้นะผมนะ อีกอย่างสำหรับ shader นี้นะผมนะ ก็นี่คือน้ำนะผมนะ น้ำของเขาก็ ถึงแม้ เอ่อ ลายเขาจะแบบไม่โดดเด่นมาก แต่ก็ยังพอมีแบบ นี่ครับผมนะ แบบมีความแบบมันวาวสำหรับน้ำเนาะ ซึ่งก็ โอ้โห แบบคนที่แบบ อยากเล่นแบบ shader มือถือสเปคต่ำผมบอก บอกได้เลยว่า คือมันทำมาขนาดนี้ก็คือว่าแบบว่าดีสุดๆแล้วเนาะ แบบ แบบ แบบมือถือแบบไม่แรงมากเล่นได้นี่คือแบบดีสุดเลยเนาะ มายังในส่วนใต้น้ำบ้างนะผมนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเนาะ ในส่วนใต้น้ำ อ่าฮะ โอ้โห ใต้น้ำของเขาก็ ถือว่ามีความใช้ได้เนาะ ในส่วนของตรงนี้แหละ โอ้ ก็ยังพอมีแบบว่า เอ่อ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆเนาะ มันจะเป็นแบบ บล็อกมันจะขยับได้เนาะ ก็แบบเหมือนแบบลายกระเพื่อมน้ำนั่นแหละ โอ้โห เรียกว่าเก็บ รายละเอียดใช้ได้เนาะ โอ้โห รีวิวแป๊บเดียวจะมืดแล้วนะผมนะ โอเค เดี๋ยวไหนๆก็จะมืดแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะพามาดูว่าตอนมืดมันจะเป็นยังไง โอเค ตอนมืดก็มีเพียงประมาณนี้เนาะ โอ้โห มีแสงเหนือด้วย ก็เรียกว่าใช้ได้นะผมนะ เดี๋ยวผมขอ หาท็อตสักครู่ โอเค ผมยังไม่ลองท็อตแล้วนะว่ามันแบบ มันจะปักเป็นสีไหนอะ โอเค เฮ้ย แสงท็อตก็แบบว่าทำมาใช้ได้อยู่นะผมนะ คือ มันก็ มันก็แบบยังไงเดี๋ยว ถ้าคุณผู้ชมเคยเล่น อ่า shader เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบแปด นะผมนะ คือแสงท็อตมันจะคล้ายๆประมาณนี้เนาะ แต่แบบว่าของไอ้พวกเวอร์ชันเก่า หนึ่งจุดสิบแปด เนี่ย สีมันจะแรงกว่านี้เนาะ คือแบบ มันจะ มันจะเข้มกว่านี้เนาะ แต่อันนี้มันออกแบบอ่อนๆนะผมนะ อ่อนๆแบบ ให้แสงสว่างแบบนี้ก็ถือว่า สวยใช้ได้นะผมนะ shader ในคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงประมาณนี้นะครับผมนะ ถ้า คุณผู้ชมนั้น อ่ อ เล่นไม่ได้นะผมนะ shader นี้เล่นไม่ได้หรือว่าลงไม่ได้นะผมนะ หรือว่า หรือว่ายังกระตุกอีกนะผมนะก็สามารถ คอมเมนต์บอกผมได้นะผมนะเผื่อในคลิปหน้าผมอาจจะแบบปรับปรุงแก้ไขแล้วก็สอนให้ละเอียดเนาะ คลิปในวันนี้ก็ต้องมีเพียงเท่านี้นะผมนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะถ้ารีวิวไม่ดีก็ต้องขออภัยด้วยนะผมนะคือมัน มันแบบผมเพิ่งไปหาเจอเนาะแล้วก็ ไปอัดมาเลยนะครับผมนะอัดมาเลยกลัวคุณผู้ชมแบบไม่ได้เล่นกันนะผมนะก็มีเพียงเท่านี้นะผมนะสวัสดีครับบ๊ายบาย
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับ กด